แกก็เลยตัดสินใจโทรหาคุณอาโต้ทันทีแล้วก็บอกเรื่องราวกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณอาโต้พูดกับแกประโยคแรกก็คือสองคนไปละเมิดกฎอะไรมาหรือเปล่า
เออ อื้อฮือ
พอหลังจากวางสายปุ๊บสองคนก็คุยกันเลยได้ไปหยิบอะไรมาหรือเปล่า
เออ
แต่ก็บอกไม่มี
เออ
ก็เลยตัดสินใจอ่ะรื้อกระเป๋าเดินทางที่จัดเอาไว้แล้วด้วยซ้ำไปเนี่ยออกมาดูพี่โมดแกก็ภาชนะผมหาย
ครับ เออ
สองคนบอกว่าตอนนั้นอ่ะขนมันลุกซู่หมดเลย
เออ
เพราะคิดว่าแกน่าจะทำภาชนะตกไว้ตัวที่เสมาวายาตอนที่วิ่งออกมา
เหมือนไปทิ้งอะไรไว้เหรอ?
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ตอนนั้นคุณออโต้ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปบอกนักบวชศาสนาฮินดูอ่ะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าวิธีการแก้มีอย่างเดียวกลับไปเอา
อุ๊ยตาย
แล้วก็เอามาที่วิหารเดี๋ยวแกจะทำการชำระกรรมให้
เออ ครับ
แล้วก็วางโทรศัพท์ไป
เออ
รอจนหกโมงเช้าก็เช็คเอาท์ออกเลย
อืม
แล้วก็หิ้วกระเป๋าพาทุกคนเนี่ยกลับไปตัวที่ตัวเสมาวายาอีกครั้ง
ครับ
ก็กลายเป็นว่าตอนนี้สี่คนก็คือพี่ออยพี่โมดคุณอาโต้แล้วก็คุณบายูก็เข้าไปหาของก็คือไอ้ตัวผ้าเช็ดหน้าสักพักหนึ่งอะครับหากันอยู่ร่วมสิบกว่านาที
อืม ครับ
อยู่ๆพี่ออยกับบอกทุกคนเหมือนเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
เออ
ทุกคนก็เลยวิ่งมาแต่สิ่งที่พี่ออยบอกว่าเหมือนกับว่าเอ้ยทำเสียงอะไรเหมือนกับจะเจอจริงๆมันไม่ใช่
เออ
พี่ออยบอกว่ามันมีรูปรูปนึงอยู่
เออ
และมันคว่ำหน้าอยู่ตลอดเวลาแกบอกว่าแกลองเปิดดู
เออ อา
รูปที่คว่ำอยู่อะแกบอกว่ามันคือยายแก่ที่แกเห็นใช่ครับ
ยายคนนั้นเหรอ? อุ๊ย
คุณอาโต้กับคุณบายูพอได้ยินแกก็เลยวิ่งไปที่ตัวหลุมตัวนั้นอ่ะแล้วก็เลยลองแหวกไอ้ตัวไม้ไผ่ดู
เออ เออ
ปรากฏว่ามันมีผ้าเช็ดหน้าอยู่ในนั้น
มันเข้าไปได้ยังไง จะบ้าเหรอ?